สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ วรรณะบัวคลี่นะครับ ประปาน้ำดี วันนี้ผมกำลังจะเดินทาง จากจังหวัดสงขลานะครับ ข้ามจังหวัดไปจังหวัดพัทลุงนะครับ ในสถานการณ์ ควบคุมนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือหนังสือเดินทาง ก็คือหนังสือตัวนี้นะครับ หนังสือตัวนี้ พี่ๆน้องๆสามารถโหลดจากอินเทอร์เน็ต ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ ทางบริษัทของท่านนะครับ เซ็นได้เลย โดยไม่ต้องไปเซ็นที่หน่วยงานราชการนะครับ ให้บริษัทของท่านเซ็นแล้วก็ประทับตราบริษัทนะครับ หนึ่งอย่างนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็น หน้าสัญญานะครับที่จะต้อง แสดงเหตุจำเป็นที่จะต้องไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือ บัตรประชาชนนะครับ นะครับตอนนี้ผมอยู่ ที่ด่านตรวจนะครับระหว่าง ระหว่างจังหวัดสงขลา ไปพัทลุงนะครับ ยังเดินทางได้ตามปกตินะครับ สวัสดีครับ